สวัสดีครับวันนี้พบกับลุงขาวเหมือนเดิมวันนี้ลุงจะพาไปลองทำหมึกนึ่งมะนาวแบบง่ายๆสไตล์ลุงขาวดูอยากรู้ว่าเป็นยังไงก็ตามลุงมา ก็มีพริกขี้หนูสับกระเทียมสับน้ำปลา กะหล่ำปลีซอยน้ำตาลทรายน้ำมะนาว และก็ กระเทียมซอยบางๆขึ้นช่าย มะนาวหั่นบางๆแล้วก็ตามด้วยพระเอกของเราหมึกไข่สองตัวพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยดีกว่าจะได้ไม่ต้องเสียเวลา พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำน้ำราดกันก่อนก่อนที่เราจะเอาหมึกไปนึ่ง น้ำเปล่าใส่ไป น้ำตาลทรายใส่ไป น้ำปลาใส่ไป เราเคี่ยวแค่น้ำตาลละลายก็พอละ เอาละน้ำตาลละลายแล้วเดี๋ยวเราไปพักทิ้งไว้ให้มันเย็น เอาละเดี๋ยวเราไปเตรียมปลาหมึก นึ่ง นี่เลยกะหล่ำปี รองล่างไป กระเทียม มะนาว ใบต้องโอนิดหน่อย วางด้วยปลาหมึกเลย วางด้วยหมึกเลยไม่ใช่ปลาหมึก เอาหมึกไปวางเรียงให้สวยงาม เดี๋ยวเราไปเตรียมรอน้ำเดือดพอน้ำเดือดเราก็จะนึ่งกันเลย นึ่งแค่ห้านาทีพอ อ่ะน้ำเดือดแล้วเราไปนึ่งกันนึ่งหมึกกัน เอาแค่ห้านาทีพอ กัน เอาโอ้สีสันน่ากินอยู่ แต่งหน่อยแต่งหน่อย เดี๋ยวปิดฝาไว้สักนาทีนึงให้ใบตองโอมันสลดหน่อย ปิดทิ้งไว้หนึ่งนาที เดี๋ยวเรามาทำน้ำราดกันน้ำตาลที่เราเคี่ยวไว้เย็นแล้ว เราก็ใส่พริกขี้หนูซอยไป มากน้อยตามต้องการ รสจัดรสไม่จัดเลือกเอา กระเทียมสับ ใส่ไปมากน้อยตามต้องการตามความพอใจเลย น้ำมะนาว ใส่ไป ผงชูรสนิดหน่อยชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เอาที่สบายใจแล้วกัน ชอบแบบไหนทำแบบนั้น เพราะว่าทำเองกินเอง เดี๋ยวชิมรสดูหน่อย เพิ่มน้ำปลามะนาวไปอีกหน่อย พริกใส่ให้หมดเลย ไปเดี๋ยวเราไปราดกัน เอาละเรามาราดน้ำกันเลย นี่ ราดให้ชุ่มเลย เอาละเสร็จแล้วหน้าตาจะประมาณนี้เลย เป็นไงบ้างครับหมึกไข่นึ่งมะนาวแบบง่ายๆสไตล์ลุงขาวหากชอบก็ไปลองทำดูทำแล้วไม่อร่อยไม่เป็นไรครับทำใหม่ทำบ่อยๆเดี๋ยวก็อร่อยเองเชื่อลุงก่อนจากกันวันนี้ลุงก็ขอฝาก กดติดตามเป็นกำลังใจให้ลุงหน่อยเด้อ ลุงจะได้มีแรงบันดาลใจทำคลิปใหม่ต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบาย